สำหรับใครนะคะที่ต้องการเช็คว่ามีคนเข้ามาดูที่เพจเราเนี่ยมาจากประเทศอะไรบ้างนะคะ มาจากจังหวัดอะไรบ้าง ให้เราเนี่ยสลับโปรไฟล์ของเราเนี่ยมาเป็นเพจซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะเสร็จแล้วเลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายนะคะเลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายตรงนี้มันก็จะโชว์นะคะว่าเมืองแต่ละเมืองเนี่ยที่เข้ามานะคะ เข้ามาชมเพจเรานะ มาจากเมืองอะไรบ้างนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเช็คประเทศเราก็คลิกนะคะ เช็คประเทศว่ามีจากตำแหน่งไหนบ้างมีไทย มีเวียดนาม มีลาว มีพม่า มีไต้หวัน มีเม็กซิโก มีฟิลิปปินส์ มีมาเลเซีย มีบราซิล แล้วก็มีอินโดนีเซียนะ อย่างอันนี้เพจ Y Story เนี่ย ก็จะมีประเทศเหล่านี้เนี่ยเข้ามาดูนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเพจ The Knowledge นะคะ ก็ดูเหมือนกันนะคะว่ามีประเทศไหนอันนี้ก็จะเป็นกรุงเทพเยอะที่สุดนะมีดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะถ้าเป็นประเทศก็มีอเมริกาออสเตรเลียสหราชอาณาจักร มาเลเซีย เกาหลีใต้ สวีเดน เยอรมัน อินเดียนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพจของเราอ่ะทำเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรนะคะ ที่สามารถจะดึงดูดผู้คนในประเทศต่างๆเนี่ยให้เข้ามาดูเนื้อหาของเราได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาที่เราตั้งค่าสร้างรายได้อะถ้าเราเน้นประเทศไทยเป็นหลักอะเวลาที่กรอกภาษีอะเราอย่าไปติ๊กตรงที่สร้างรายได้กับอเมริกา 100% ให้เราติ๊กเป็น0ไปนะคะ เพราะบางคนก็ติ๊กผิดนะ ซึ่งบางคนนะคะที่เวลาที่เขาทำเพจนอกอะรู้จักเพจนอกใช่ไหมคะ เพจที่มีแต่ภาษาอังกฤษ บางคนเขาก็จะปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ตำแหน่งหรือคนที่ดูคลิปเนี่ยมาจากประเทศไทยประเทศที่อยู่ในฝั่งเอเชีย เพราะว่าเรทค่าโฆษณาเนี่ยมันต่างกันนะคะ บางคนเขาทำเพจนอกเนี่ยเขาจะกั้นแถบเอเชียหรือพวกแอฟริกาบางประเทศเนี่ยไม่ให้เข้าถึงคลิปวิดีโอได้นะคะ เพื่อที่จะเอาเรทค่าโฆษณาอย่างเน้นคนที่ดูที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นทางโซนอเมริกา โซนยุโรปพวกนี้จะได้เรทค่าโฆษณาเนี่ยแตกต่างจากของเราเวลาที่มันขึ้นนะมันก็จะขึ้น 0.1 2 0.2 0.3 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรทโฆษณาหรือคนที่อยู่ฝั่งอเมริกาหรือโซนยุโรปเข้ามาดูคลิปของเราเนี่ยเรทค่าโฆษณาก็จะได้อีกแบบนึงนะคะ ก็เลยมีคนฮิตทำเพจนอกกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันได้รายได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่า ได้แบบเป็น 3-4 หมื่นดอลลาร์เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าทำเพจ ที่ไม่ได้เน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นแบบคนไทยดูนะคะโดยเฉพาะพวกที่เป็น เพจพวก DIY พวกที่เป็นงานฝีมืออะไรพวกเนี้ยหรือเป็นเพจที่แบบว่าวาดรูปโชว์แบบ Speed Paint พวกเนี้ยจะทำเป็นเพจนอกนะคะรายได้มันจะดีกว่า 10 เท่าก็คือ rate โฆษณาสมมุติว่าของเราเขาให้1ดอลลาร์แต่ว่าทางถ้าเกิดว่าทำเป็นเพจนอกแล้วคนที่เข้ามาดูโฆษณาเราเนี่ยเราก็จะได้10ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่การตัดสินใจว่าเราอยากจะทำเพจนอกหรือทำเพจที่คนไทยดูหรือทางฝั่ง โซนเอเชียให้โซนเอเชียเนี่ยดูนะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ความถนัดเนาะถ้าเกิดว่าเราถนัดที่จะทำเพจนอกโอเคมันก็ได้รายได้ดีมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดในส่วนของภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ทำเพจที่มีคนดูเนี่ยเป็นคนไทยนะคะเป้าหมายเนี่ยเน้นเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็ได้รายได้เหมือนกันเพียงแต่มันจะน้อยกว่าการทำเพจจากเพจนอกที่ได้รายได้หรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาจากฝั่งโซนอเมริกาหรือยุโรปนะคะก็ประมาณนี้